สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rinway ของยูยะนะคะ เราจะมาแชร์เทคนิคการบำรุงซึ่ง มัน นี่ น้ำมันอะโวคาโด เป็นน้ำมันที่ เขาเรียกว่าเป็น pure อะโวคาโดนะคะ เป็นแบบอะโวคาโด 100% แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาเนี่ยช่วยเรื่อง ความชุ่มชื้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า สามารถ ลงบนผิว ลงบนผมได้ ทาเล็บได้อีกนะคะ ถือว่า เป็นน้ำมันที่คุ้มค่ามาก ขวดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่100กว่าบาท สั่งมาจาก iherb.com นะคะ ใครที่อยากจะสั่ง iHerb ก็ เดี๋ยวเราจะมี ลิงก์หรือว่าโค้ดนะคะ อยู่ข้างล่างก็คือลดไปเลย สั่ง 40 เหรียญนะคะ ลดไปเลย 10 เหรียญจ้า 300 บาทจุกๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาบำรุงหน้าให้ดูตอนนี้ให้ดูกันนะ เนื่องด้วยสภาวะการเป็นอารมณ์ไม่คงที่นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของซึมเศร้า มันจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะสำหรับการบำรุงผิวนะคะ การกินเนี่ยบางทีก็อยากกินเยอะ บางทีก็ไม่อยากกินนะคะ มัน อารมณ์มันปรับตัวเองมันงงมากเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ผิวแห้งอีกแล้วนะคะ จากผลของการกินอะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> แล้วก็ผลของการไม่ดูแลผิวนะคะ เนี่ยบทจะไม่ดูแลก็ไม่ดูแลเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มเหี่ยวแล้ว เพราะว่าไม่ทาครีมกันแดดทั้งเหี่ยวทั้งลอกนะคะ ไม่ทาครีมกันแดด ไม่ทาครีมบำรุง ตอนนี้ก็เลยจะมาฟื้นฟูแบบเร่งด่วนให้ดูนะคะ ซึ่งทางเร่งด่วนที่ด่วนที่สุดที่เราจะสามารถหาได้ก็คือออยต่างๆนะคะ เขามีทั้งหมด หลายออยมากเลยที่เราจะใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ออยน้ำมันมะกอก น้ำมันทานตะวัน น้ำมันมะพร้าวอะไรเงี้ย บาง ตอนนี้ส่วนใหญ่คนชอบใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เพราะว่ามันหอมแล้วมันก็ มีความแบบ light นิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะมีเข้มข้นกว่านะคะ จะเป็นอะโวคาโดนะ เดี๋ยวเรามา เทให้ดูนะคะ ก็ไม่ได้ไอ้นี่เข้มข้นมากนะคะ แต่ก็มีความเข้มข้นหนืดอยู่พอสมควรนะคะ เนื้อก็แบบนี่ก็ไม่ไหลนะจ๊ะ ก็แบบติดหนึบอย่างนี้เลย ก็จะมีความแบบ แทรกซึมนะคะ นี่วิธีการก็คือทาไปอย่างนี้ ทาเบาๆนะจ๊ะ เพราะตอนนี้ผิวเราอ่ะอ่อนแอมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้บำรุงมาโอ้ หลายเดือนเลยนะคะทุกคน ก็ค่อยๆทานะคะ ค่อยๆทาให้น้องเนี่ย มีความชุ่มชื้นก่อนนะคะ ตอนนี้น้องแห้งลอกมากเลยนะคะ ก็ ใครที่ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ค่อยใช้น้ำมันบำรุงผิวก็จะรู้สึกละเหนอะหนะนะคะ แล้วก็แบบ กลิ่นมันก็เป็นกลิ่นแบบน้ำมันน้ำมันน่ะเนาะ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่ากลิ่นน้ำมัน ให้นึกถึงน้ำมันพืช กลิ่นมันจะธรรมชาติประมาณนั้นแหละ มันจะไม่ได้เป็นกลิ่นแบบว่าแต่งกลิ่นมากลิ่นหอมอะไรเงี้ย จะเป็นกลิ่นแบบน้ำมันน้ำมันเลยอะ พอเราทาทั่วแล้วน้องจะมีความแบบลื่นผิวแล้วนะคะ เราก็จะทำการนวดโดยการ นี่นวด นวดนะคะ เพื่อให้น้องน้ำมันเนี่ยซึมลงไปในผิว ส่วนกว้างๆก็จะใช้เป็นว่า ฝ่ามือนะคะ นวด นวดขึ้น เอาเป็นว่าถึงมันไม่มีผลอะไรนะคะ กับการนวดขึ้นแบบนี้ก็เพื่อความสบายใจ แล้วก็2นิ้วตรงนี้นะคะ นวดอย่างเงี้ย วนเป็นวงกลมเบาๆ แล้วก็ขึ้นไปนี่นะคะ หน้าผากนะคะ ค่อยๆนวดไปนะคะ เพราะว่ามันลอกมากเลย ต้องการความชุ่มชื้นโดยด่วน ค่อยๆนวดเป็นเจีย แต่ว่าใต้ตานะคะ มันจะมีท่ารีดถุงใต้ตาอยู่ ก็คือรีดอย่างนี้เข้ามา ก็วนออกนี่ชุบ แล้วก็หยุดแค่นี้นะ อย่าไปมากกว่านี้นะ เดี๋ยวมันตก <laughs> เดี๋ยวมันจะตกนะคะทุกคน ถึงแค่นี้พอ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ เหมือนกับมาร์คทิ้งไว้นะคะ จะให้แบบออกจากบ้านหรือว่านอนด้วยหน้าเมือกๆอย่างนี้นะคะ ก็คือรับไม่ได้เดี๋ยว ขอทาลิปแป๊บหนึ่ง ปากแห้ง เป็นคนปากแห้งง่ายอะ่ะ ใครมีทริคอะไรเกี่ยวกับปากแห้งนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ก็คือรออ่านอยู่ นี่ก็คือผิว ก็จะค่อยๆชุ่มชื้นขึ้นมาแล้ว เนื่องจากน้ำมันที่ทาไว้นะคะ นี่แหละ ต้องอย่าลืมไปล้างออกเลยนะ ก็ทิ้งไว้สัก 10 นาที แล้วก็ล้างออกบำรุงตามอัธยาศัยนะคะ ไม่ต้องรออยู่ยานะว่า <laughs> บำรุงอะไรบ้างก็ มีอะไรใช้ก็ใช้ไปนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะมาพามานวดหน้าอีกนะ วันนี้ก็ไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย